สุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นเครื่องดื่มควบคุมตามกฎหมาย จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันการผลิตสุราจะถูกจำกัดไว้กับผู้ผลิตรายใหญ่ เป็นเพราะมีระเบียบกฎหมายในการควบคุมการผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างชัดเจน เพื่อเป็นการส่งเสริมความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับสุรา รวมทั้งปรับปรุงขั้นตอนวิธีการขออนุญาตสำหรับผู้ผลิตสุราเพื่อการค้า และไม่ใช่เพื่อการค้าให้ชัดเจน ซึ่งจะทำให้การจัดเก็บภาษี การควบคุมคุณภาพเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ครม.จึงได้อนุมัติหลักการแก้ไขกฎกระทรวงการอนุญาตผลิตสุรา พุทธศักราช 2560 เป็นกฎกระทรวงการผลิตสุรา พุทธศักราช 2565 เปิดโอกาสสำหรับผู้ผลิตสุราชุมชนขนาดเล็ก สามารถขยายกำลังการผลิตยกระดับเป็นสุราชุมชนขนาดกลางได้ แต่ต้องเป็นผู้ผลิตสุราชุมชนขนาดเล็กไม่น้อยกว่า 1 ปี ไม่เคยกระทำความผิดตามกฎหมายภาษีสรรพสามิต หรือเคยทำแต่พ้นโทษมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปีสำหรับผู้ผลิตเบียร์เพื่อขายณสถานที่ผลิตและโรงงานผลิตขนาดเล็ก ยกเลิกการกำหนดทุนจดทะเบียนและกำลังการผลิตขั้นต่ำ ซึ่งแต่เดิมนั้นกำหนดจดทุนทะเบียนขั้นต่ำ 10 ล้านบาท ผลิตขั้นต่ำเพื่อขายณสถานที่ผลิต 100,000 ถึง 1 ล้านลิตรต่อปี เช่นเดียวกันกับโรงงานผลิตเบียร์ขนาดใหญ่ ยกเลิกการกำหนดทุนจดทะเบียนและกำลังการผลิตขั้นต่ำ จากเดิมต้องมีทุนจดทะเบียนไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาท และกำลังการผลิตไม่ต่ำกว่า 10 ล้านลิตรต่อปี ที่สำคัญคือ บุคคลที่มีอายุตั้งแต่ 20 ปีบริบูรณ์ และนิติบุคคล สามารถขอใบอนุญาตผลิตสุราที่ไม่ใช่เพื่อการค้าได้ ในปริมาณการผลิตที่ไม่เกิน 200 ลิตรต่อปี สถานที่ผลิตต้องไม่ก่ออันตราย และความเสียหายต่อผู้อื่น และสุราที่ผลิตจะต้องปลอดภัย มีคุณภาพได้มาตรฐาน ซึ่งแต่เดิมนั้นไม่เคยมีการอนุญาตให้ผลิตได้มาก่อน การปรับกฎครั้งนี้ช่วยให้รัฐบริหารการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตสินค้าสุราอย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งสินค้าสุราที่ผลิตมีมาตรฐาน และความปลอดภัยต่อการบริโภค โดยรัฐบาลให้ความสำคัญกับคุณภาพ ครอบคลุมการดูแลทั้ง 3 ด้านคือ การดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชน การดูแลสังคม ป้องกันอุบัติเหตุที่มาจากการดื่มสุรา รวมไปถึงการดูแลสิ่งแวดล้อมจากกระบวนการผลิตสุราด้วย